โอ้ ของแท้แล้วบ่ยาย
ของแท้
<laughs> พอ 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 เปิดเส้นพุ้นนะ <laughs> เส้นพี่น้อง ฮ้อนๆ เลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้มากับยายหลอนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้เมนูต้มเส้นฮ้อนสดฮ้อนๆ นะแม่เนาะ ต้มเส้นตีนไก่พี่น้อง โอ้นะ อุ้ย
โอ้ย
เอาแม่ แม่ กินเลยดีกว่า มันสิเซาฮ้อน <laughs> ฮ้อนๆ ได้นี่
มา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ซิมมันก่อนเด้อ มันเป็นจั่งใด
ไข่ ไข่พี่น้อง ไข่ต้ม ไข่ต้ม ผู้ละหน่วย ครับยาย
อ๋อ บ่เด็ดปานใดเว้ย
ฮะ เป็นจั่งใด
เอาก่อนจักหน่อย
บ่เด็ดจั่งใด
มันให้มันเผ็ดๆ มีเผ็ดอยู่ไหมเว้ย โอ้ย แนวตักกับมี
เดี๋ยวใส่เข้าไปนำ โอ้ ของแท้แล้วบ่ยาย
ของแท้
<laughs> พอ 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 โอ้
โอ้ย
ใส่ส้มนำ
เกือบมันโลนำด้วย
ใส่ส้มเข้าไปนำ สด
บ่ต้องใส่หลายเด้อ ส้มนั่นบ่มักผม
บ่มัก บ่มักบ่ ใส่มันก็ได้
ใส่จักหน่อย
ส่งๆ มาเลย โอ้ ตีนไก่พี่น้อง
จะแซ่บแท้ มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย มา มา
ฝั่งใดเผ็ด เอาผู้ใดมักเผ็ดก็ไปฝั่งหมู่เด้อ <laughs> ยาย
สิเผ็ดจักหน่อยเนี่ยครับ บ่เผ็ดแฮงดอก พอดีพอ
มาพี่น้องมา กิน
มา
สดฮ้อนๆ นำกัน
<laughs>
ต้มเส้นตีนไก่พี่น้องนะ สวดโจโก้เลย เอาแม่กินเลย เป็นจั่งใด
อร่อย อร่อย
ผักบัวปะเนี่ย
สดฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย
เปิดเส้นพุ้นนะ <laughs> เส้นพี่น้อง
เอาตัวนี้ลงก่อน
ตั้งเลือดไก่ ตับไก่พี่น้อง ตับไก่เห็นปะ โครงไก่ มันฮ้อนเลย เพิ่ม
บ่ทันใจเว้ย มันได้คายอันนั้นออก
เพิ่มพริกเผา มันยังเข้มข้น สดฮ้อนๆ นะครับพี่น้อง ได้การขนาด
ตอนไก่ พอดีพอดี ตับใส่น้ำก่อน ตับใส่น้ำก่อน
เมนูแก้ง่วง ต้มเส้นแซ่บพี่น้อง คืออยากกินต้ม อยากกินเส้นมันได้มา ก็เลยหา
มันมอนคอนี่ละ
นี่นะ ต้องเอา พี่น้อง เส้น โอ้
เอาผักหอมมาใส่หลายๆ นะเว้ย เอามาให้แหน่ เฮามักผักหอม
ลืมผักหอมเลย <laughs> ลืมหอม พี่ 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 แยกอะไร เอา เสียวหลายมันเลย เอา
เออ นี่ล่ะ
มักหลายบ่
มักผัก
เอาเบิด
มา มักผัก
เป็นยังไง
โอ้ แซ่บ แซ่บเว้ย
คักเลยตัวนี้ จวดจาดขนาดเลย แก้แห้งส่วงไว้เด้เนี่ยเนาะ กินฮ้อน ผู้ใดแห้งแนวนี้สุดยอดเลยพี่น้อง หอมอีหลีเว้ย ใส่ผักหอมไป แซ่บความใหญ่เลย ต้มไปเปื่อย สุดยอดเลยพี่น้อง
ตางผัก ผักตัว ผักหอมตางผัก
บรรยากาศอยู่กลางทางพี่น้อง <laughs> ริมสระกลางทางเนี่ย ลมเย็นว่อยๆ กลางทางเอาว่าได้ แต่ว่าทางคนบ่ค่อยเที่ยวดอกพี่น้อง มันอยู่ริมสระ
ส้มอร่อยพอดีเนาะ
พอดีเลย พอดีเลย พอดีส่วง แต่ว่าต้องให้ไปเปื่อยเด้อตีนไก่ มันกินง่ายเนาะ เอาพี่น้องมาซดนำกันเด้อ <laughs> ซดฮ้อนๆ เลย
กินแบบบ่ได้เว้าเลย
เพราะว่ามันเข้ากับบรรยากาศแฮง <laughs> อากาศลมเย็นๆ เนี่ย ซดฮ้อนๆ โอ้ย เก่งเลยยาย
ง่าย
แซ่บเนาะ โอ้ เข้าท่าพี่น้อง มาลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะ ต้มเส้น แซ่บ เอาตับไก่เอาไหม โอ้
มาแล้วสายเส้น แซ่บ
แซ่บอีหลีบ่พี่น้อง เอา มาเป็นสายเส้นมื้อนี้ แซ่บของแท้เลยพี่น้อง ต้มเส้นตีนไก่นะครับ แล้วก็ใส่หยังก็โรยพริกเผ็ดๆ แหละพี่น้อง เอาสดฮ้อนๆ คักเลย เอา กะถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ผู้ใดรับชมยังว่าได้ก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยครับเด้อ เขาเบิ่งให้เนาะ แล้วก็ผู้ใดเขาเบิ่งก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ